I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ครั้งแรกของการ React เพลงโฆษณาบวกกับ T-Pop นั่นคือวง
บาส
BUS จ้า
ครับ
นี่วง BUS นะครับ ซึ่ง BUS อ่ะเขามาทำการเป็นพรีเซนเตอร์แหละนะครับ นี่ Usefulfood นะครับ ก็จะมีอะไรในมือพี่วอ ปาปริก้ามือแชมป์เป็นโปเต้นะครับ
ปาปริก้า
แล้วก็คอนเน่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยถึงขนม
คอนเน่
เพราะเป็นขนมย้อนวัยของเราไปดูเพลงก่อน
ใช่
เพราะว่าเห็นตัวอย่างอะรีบหลบ spoil มาก เธอกินแล้วเหรอเนี่ย
กินแล้ว
โอ้โห อะไรเนี่ย ตามนั้น อ่ะ เตรียมตัวไปดูเลยนะจ๊ะ ว่าแต่นี่มันน้ำอะไรอ่ะ
ได้ดีป่ะ น้ำอะไรอ่ะ
เออ เป็นคำถามนะจ๊ะ
น้
ขนมพร้อม คอมพร้อม ไปดูกันเลยครับ โอ้ เป็น feel แบบการ์ตูนปะ
สวัสดีครับ ผมกัปตันจังนะครับ
โอ้
ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านมาสู่ Useful Food Land แดนยอดคุณ
ยูฟูเป็นเต่า
สำหรับผู้โดยสารใดที่กำลังง่วง
ไม่ได้
หรือใครที่กำลังหิว หรือใครที่แอบกินอะไรอยู่ข้างหลัง
ำอืม
ปาปริก้า
คิดว่าผมไม่รู้นะครับ
อืม ไหนอ่ะ
โอ้ยตอนแน่ เอามาใส่อย่างนี้
อืม
เฮ้ยมากินขอ
<laughs> กินด้วย
อร่อยไหมอ่ะ
นี่นุ
อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่
เฮ้ย
กรอบไหมอ่ะ กรอบเกลียวเกี๊ยวโปเต้ เป็นไม่ได้หรอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปริก้า
เอ้
ว้าว
ย
คอนเน่
โห มีหลายรสเลยพวกเรา
POPACORN ปอปะปอปะคอน I don't care ถ้ามีเธออยู่ I got you let's go go ปาปิกาจะคอนเน่มันจะละลาย
อ๋อเหลืองส้ม
ดูแล้วอยากกินเนาะเห็นเนาะ
เหลืองส้มแดง
ถึงกลัวขนม
โอ้ย เอ้ย
กรอบอร่อย
โปปาคอนนี่
โอ้ยน่ารักมากอ่ะ
เดี๋ยวน้องๆเกิดทันมาลิแบบใช้คำว่าไงนะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
โอ้ ย วาง
หนึ่งสองสาม
ปอมเบอร์
มากินต่อ เอาไงจะ react หรือจะกิน
react ดีกว่า
ยังไงบ้างลุงพอให้ลุงเห็นในฐานะที่ลุงอยู่กับขนมมา อายุพอๆกับขนม
ถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ คอนเน่นะจ๊ะ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคนเปล่า อย่า
ดูสิครับว่าเขาจะทำอะไร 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 เขาเทเมล็ดดอกไม้แล้วเทน้ำตามลงไป ได้ดอกไม้ครับ คราวนี้เป็นข้าวโพด แล้วจะกลายเป็นอะไร เรามาลองดูกัน เอาเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยใครจะอดใจไหวถ้าเป็นคอนเน่ จากข้าวโพดพันธุ์ดี ผสมผสานจนได้คอนเน่ คอนเน่มีทั้งกรีนชีสและรสดั้งเดิม อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่
ระบุเจาะจง แต่เล็บใครเนี่ยเมื่อกี้ อ้าวดูแล้วเป็นไงบ้าง
ดูแล้วอร่อย ดูแล้วรู้สึกว่า
เห็นไหมเอาคนนี้มาให้กินบ้าง
ถ่ายทอดมาได้ดีมาก
ขนมหล่อไหม
ขนมหล่อมากไม่ว่าจะเป็น
ขาวไหม
Potae Cornae
คอนเน่
Paprika น้องๆน่ารักสดใสชอบครับทำให้ อยากกินขนมแล้วก็รีบลง
ซื้อเลย
ไปซื้อเลยแล้วก็เพื่อมา react กับทุกคนนะครับ คุณล่ะครับ
สดใสแล้วเปิดมาดีมากอ่ะก็คือ useful อ่ะฉันพูดตรงๆนะฉันก็เห็นโลโก้นี้มาตั้งนานอ่ะแต่ฉันไม่รู้เลยว่าจริงๆคือเต่า
อืมมัน
ใช่ไหม
อืม
เธอเคยรู้ไหมว่าเป็นเต่า
ไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ยแหละ
ก็แล้วก็ ด้วยความที่เป็นขนมเด็กเนาะสีสันก็สดใสแล้วมีความเป็นพี่บัสอะมาอยู่ด้วยฉันว่าน้องๆอะที่เป็นยุคใหม่อะคือที่ไม่ได้กินนะต้องใช้ว่าบางคนถ้าไม่รู้จักก็จะได้กลับมากินขนมยอดฮิตแล้วจริงๆมันฮิตมานานมากเนาะ
อืม
น่าจะตั้งแต่ฉันเด็กๆอ่ะแล้วก็ มีเพลงให้ด้วยอันนี้เลิศนะตอนแรกก็
มีท่าด้วย
ตกใจว่าเอ๊ะเราเปิดมาถูกไหมวะเราแอบเห็นมีเพลงมาแบบนิดนึง spoil อ่ะหรือมันอยู่คนละอันวะปรากฏว่า เป็น เล่นก่อน acting ก่อนแล้วก็ต่อด้วยกินแล้วก็ต่อด้วยเพลง perfect มากจากปรบมือ
น่ารักน่ารักน่ารักพี่จังก็เป็นอะไรนะพลขับ รถเต่าก็เชื่อว่าจะต้องขายดีแน่คุณมาถูกทางแล้วครับ
เปิดมาดี
Usefulfood ครับคุณมาถูกทางแล้วครับที่เลือกน้องแล้วก็ บอกเลยว่าใครที่อยากเอาน้องเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะรีบเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
น้องจะไปครบทุกวงการแล้วนะตอนนี้
น้องจะทำให้ทุกคนที่เป็น
แฟนคลับ
BR นะครับอยากที่จะซื้ออยากที่จะสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ย ปรบมือให้กับ UsefulFood ด้วยครับ
อ่ะ
ค่ะ
กลับมาคุยเรื่องขนมมันดีกว่า
อืม
ดีไหมดีไหมเพราะว่าน้องๆหล่อมากเมื่อกี้เราไม่การันตีว่าใครหล่อสุดเพราะหล่อทุกคน
จริง อ่า
แล้วเขาพูดสโลแกนด้วยนะอ่ะแป๊บนึง
ใช่
กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้
เดี๋ยวเนี้ย มันฝรั่งกรอบปาปริก้าอย่างนี้เหรอ
โอ้จำไม่ได้ว่ะเมื่อกี้อ่ะแต่อันนี้นี่ อะไรอะคอนเน่เอาลืม
อ๋อมันเป็นมันอันนี้ก็มันฝรั่งกรอบอ่ะ อันนี้ก็มันฝรั่งกรอบนะ นี่เป็นข้าวโพดแน่
กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้หมายถึงว่าเขาอะเขาไม่ได้พูดสโลในนี้ไม่เขียนสโลแกนแต่เมื่อกี้น้องๆพูดสโลแกนเธอจำได้ไหม
ข้าวโพดกรอบ อ๋อ จำไม่ได้
ฉันจำได้แต่กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้
อืมก็ไปย้อนดูเดี๋ยวไปย้อนดู
อร่อยทุกที อร่อยทุกทีที่มีปาปริก้า เออฉันจำได้ละคนนี้อะไรวะ
อ๋อ แล้วเนี้ย
โอ้ว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดูอายุพวกเราแล้วก็ <laughs> แต่
อืมอืม เขาจะบอกว่าอันนี้เราเป็นเราแสดงหนังโฆษณาคอนเน่ อันแรก
อืม
แรกแรกที่มา
อ่าฮะ
อืมคือ ทุกคนจะแบบว่าจำเราได้หมดเลย ถ้ามันจะมีเหมือนฉากในโรงหนัง
หมายถึงในปัจจุบันนี้เขาจะจำกันได้ไหม
เขาจะจำหนังโฆษณาว่าเราโฆษณานี้นะครับเพราะว่าจะมีหลายๆคนแล้วเราหัวเราะดังสุดซึ่งเราไม่ใช่ตัวเมนนะจะเป็นน้องอีกคนนึง
เออ อืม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  อืมอืม อืม
เราก็ หัวเราะดังสุดเขาก็เลยเอากล้องมาจับเราเราก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนตัวเมนเลย
อืม
อืมอันนี้ก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์
อ่ะ พูดถึงคอนเน่ชอบอะไรในคอนเน่เออ
ชอบความเวลากินแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบว่ามันสามารถใส่เล็บได้อะ
โชว์หน่อย ยังไง
อย่างนี้
ไหนมาลองนี่
เดี๋ยวกินใส่เล็บกิน
โอ้ใช่ใช่สมัยก่อนนี่ตอนเด็กเนาะก็คือทุกคนต้องเอา
ใช่
เนี่ยมาเล่นที่นิ้วว้ายเนี่ย
อืม อืม
รสชาติคือกินง่ายแล้วมันหอมข้าวโพดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าพูดส่วนตัวนะมันมีหลายรสออกมาเยอะมากแต่ที่ทำให้เรารักอ่ะนี่
อืม original
original เป็นข้าวโพดกรอบนะครับ
อืม
แล้วกลิ่นมันไม่เหมือนใครจริงอ่ะอ่ะ
อืม
มาต่อ
กรอบเคี้ยวเคี้ยวเพลิน
กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้
มากรอบเคี้ยวเคี้ยวโปเต้
โปเต้รสชาติจริง
ความมันฝรั่งกรอบ อืม มันก็มี character ของมันแต่ละขนมเนาะ
อืม
เขาความมีความน่ารักตรงที่แต่ละ แต่ละตัวอะมี character อันนี้จะใส่เล็บได้อันนี้ก็แบบว่า เป็นเหมือนแบบเป็นท่อนๆแบบนี้
เออถ้าสมมตินะเวลาเรากินปาปริก้าไม่สามารถพูดได้เลยว่ามันคือรสอะไรถูกไหม
อืม
แต่เวลาเราทำพวกไก่ทอดหรือเฟรนช์ฟรายเราขอผงปาปริก้ามันคือกลิ่นนี้
อ่า
เออ เมื่อปาปริก้าคืออะไรอ่ะ ผู้รู้วอนบอกที
อืมอ่าป่ะ
วอนบอกที นะตัวหนึ่งนี่
อ่า
พ่อแม่อันนี้โปเต้โปเต้
อืม
อ่ะผงปาปริก้า อันเนี้ย ในบรรดาความรู้สึกของแชมป์ตอนเด็กนะสิ่งที่สงสัยที่สุดคือแก้วสีม่วงคืออะไร
อืม
เธอทายสิ ฉันก็ไม่รู้หรอกคำตอบ
น้ำมันชัน
ทันว่าไม่อัญชันกับน้ำองุ่น
ไม่น่าจะน้ำองุ่น
แต่ดูมันสีแดงแต่มันไม่เผ็ดนะ
อืม
ก็เอาเป็นว่านะครับขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณพร้อมกันขอบคุณ
ครับ
Usefulfood นะครับที่ให้น้องๆ บัตอ้วนของเราเนี่ยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ ยังไงขอให้มีขนมตัวอื่นใน Useful อ่ะมาใช้น้องด้วย
โอเค
นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับช่อง 64 Million Channel นะครับ
64 Million Channel
ถ้าสมมติมีอะไรเกี่ยวกับน้องบัสเนี่ยเราจะมาคุยกัน นะครับ เพราะว่าเราก็จะเป็น บีอาร์ตคนหนึ่ง
บีอาร์รุ่นโตบีอาร์รุ่นโต
โตนิดนึงนะเด็กๆนะ
นะครับ
โอเคฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบายครับเจอกัน
สวัสดีครับ ผมกับตันจังนะครับ ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านมาสู่ Useful Foodland แดนยอดคุณ สำหรับผู้โดยสารใดที่กำลังง่วง หรือใครที่กำลังหิว หรือใครที่แอบกินอะไรอยู่ข้างหลัง อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับ
อร่อยไหมอะ?